ท่านผู้ชมครับ เห็นปุ๊บก็ว้าวมากๆเลยครับ อลังการใหญ่โตมโหฬารนะครับ มันคืออะไร นะสวนน้ำโคลัมเบียพิกเจอร์ โอ้โห ผมอดใจไม่ไหวก็ต้องลงมานะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะ เขาขึ้นชื่อเรื่อง การ์ตูนดังๆหลายเรื่องแล้วก็ภาพยนตร์เกรด เอ นะ แล้วก็ผมก็ติดตามผลงานเขามาตลอด แต่วันนี้เขาทำสวนน้ำที่อลังการมากๆแล้วก็ บอกได้คำเดียวว่าต้องมาให้ได้
เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ โอ้โห ที่นี่บอกได้เลยว่า สวยมาก
สุดยอดค่ะ
สวยมาก แล้วก็อลังการมากๆแล้วก็
เขามีอีกที่หนึ่งที่ภูเก็ตนะคะ
แล้วก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องมาจริงๆ แล้วก็ ทาง โครงการเขาให้เกียรติเราเข้าไปถ่ายถึงข้างในเลย นะ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ อ่า
จะพาเพื่อนๆ ไปดูรอบๆรวมถึงข้างในด้วยนะตามผมมาเลยครับ ว่า ท่านก็คุ้น หน้าคุ้นตา คุ้น เรื่องภาพยนตร์ต่างๆอยู่แล้วอ่า แล้วก็เขานำเสนอ มาที่บ้านเราเนี่ยพิกัด สัตหีบชลบุรีเนี่ยใกล้บ้านบ้านมากๆแล้วก็ ตั๋วเนี่ยก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย จองออนไลน์ไปเพราะว่าไปซื้อ เอาข้างหน้าเนี่ยมันจะแพงกว่าแล้วก็ถ้าจองออนไลน์เนี่ยจะได้ส่วนลด ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ รวดเร็วด้วย นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอน การเข้ากันแล้วก็เข้าไปแล้วมีอะไรบ้าง นะ ไปดูกัน เบาๆก่อน
อย่ากระนั้นเลยอ่าโครงสร้างแค่โครงสร้างนี่ก็สุดยอดแล้ว อ่า ดูเหมือนง่ายเนาะ สวยงามตระการตา เนาะ ครับผม
หลานมันชอบว่ายน้ำ
อันนี้ก็จะเป็น
เอ่อก่อนก่อนเข้าไปอยากจะพูดอะไรอ่าอยากพูดอะไร
ช่อง ก่อนเข้าไป ก่อนเข้าไปก็ ซื้อบัตรมาแล้วก็มา register เอาสายข้อมือก่อนนะครับ พอได้รับสายข้อมือแล้วก็จะมาจุด เจ้าหน้าที่ ต้อนรับแล้วก็ใส่สายพอใส่สายแล้วก็จะมีจุดเช็คกระเป๋า เช็คกระเป๋าก็จะห้ามอาหารเครื่องดื่ม
อันนี้จากของกินดูจากของกิน
เข้าไป นี่ได้สายข้อมือแล้วก็มาสแกนเข้า สแกนเข้า ก็จะมีน้อง จากตัวละคร การ์ตูนต่างๆมาต้อนรับนะครับ
ไอ้ไทม์ชอบแน่
เชิญเลยพี่
มีตัวการ์ตูนในโคลัมเบียพิกเจอร์ซึ่งเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน มาต้อนรับเด็กๆซึ่งหรือท่านผู้ชมที่ซื้อตั๋วเข้ามาใน บริเวณสวนน้ำแห่งนี้เนี่ยก็จะมี ความสุขแล้วก็จะได้ เล่นเครื่องเล่นต่างๆรวมถึง การแสดงโชว์ของตัวการ์ตูนในภาพยนตร์แต่ละเรื่อง ของโคลัมเบียพิกเจอร์ นะแล้วก็เครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นโอ้โห บอกได้คำเดียวว่าอลังการสุดๆแล้วก็ใหม่
โซนเล่นน้ำของเด็ก
นะ อยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเข้ามา
สวยค่ะ ที่ภูเก็ตก็มีนะคะแต่ว่าภูเก็ตจะเล็กกว่านี้นะคะ
ใช้บริการหรือมาเที่ยว มาเพลิดเพลินด้วยตนเอง
เจ้าหน้าที่บอก
ครับ
ฟ้าโซน
ผมจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมดูให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ในขณะนี้ นะครับ เครื่องเล่นเยอะมากแล้วก็อยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชม เตรียมตัว จอง ผ่านออนไลน์นะจะได้รับ ส่วนลด เป็นพิเศษ เพื่อความสะดวก
และที่จอดอยู่ตรงหน้าที่ท่านเห็นนี้ก็คือโคคาร์ทที่ฉัน
รวดเร็วด้วย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ชื่นชอบ แล้วก็ มาใช้บริการได้เลย รับรองว่า ตื่นตาตื่นใจสะใจ ไปกับทุกสิ่งทุกอย่างที่โคลัมเบียพิกเจอร์ ได้จัดทำขึ้นแล้วก็โชว์ ทุกๆครั้งที่ ท่านเดินทางมาที่นี่ผมเชื่อว่าท่านต้องมีความสุขอย่างแน่นอน วันนี้ขอบคุณทีมงานจากโคลัมเบียพิกเจอร์และท่านผู้ชม วันนี้ลาไปก่อน